สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Super Gaming
วันนี้ผมจะให้บังลิฟ cast เกมแกรนนี่นะครับ
Wow!
มันน่ากลัวเสียเหลือเกินบังลิฟระวังผีแกรนนี่นะเว้ย
ปิดประตู นี่คืออะไร ขอเปิดลิ้นชักก่อน
ไม่มีอะไรเลยบังลิฟ เอ้ยนั่นมันบัตรกระแสไฟฟ้าชัดๆเลย ฉันว่าน่ากลัว มันน่ากลัวของจริงเลย มันไม่เลือดเลย
ตอนนี้ครับ ผมไม่กล้าเดินไปไหนเลย
เอ้ย ผมก็กลัวเลยถ้าผมเล่นนะ ก็ไปตามกันนะ
มันก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแก้วตก ไม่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 มาไม่มา
อ๋อมันไม่มีมันไม่มา
ใช่ใช่ใช่
มันดี เอ้ย ตกมันน่ากลัวเกินไป เฮ้ยมัน ร้อนนะมันนะ เฮ้ยประตูดังปังเลย ประตูดัง
ผมก็ต้องหาต่อไป
ว้าย
เสียงเกมนี่
ที่ไม่อยากดูดีกว่า เฮ้ยเลือด ผมหลอนเลยนี่หลอนมันก็ไม่อยากเล่น ใช่ นี่ มันเกมเลย เฮ้ย
ว้ายชิบหาย เชี่ย ผมจะเข้าไปในมันมาแล้วมันจะโหดผมแล้ว
Run.
มันเดินตามหลังผมมา ว้าโดนมันตีแล้ว
วันที่สอง วันนี้ เชือดคอนะ ไม่งั้นผมวิ่งหนี
โอ้ยกับดักมัน แกนนี่ แกนนี่ โอ้โหไม้อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้โห ทุกคน เสียงมันครับ
ผมจะดูแบบคลิปตั้งแต่ครึ่งนึงแล้วมันเจ็บเลย จะดูแบบครึ่งนึง
ระวังดูในนั้นด้วย ด้านล่างมีรถให้แอบอยู่ แล้วมันจะแอบในรถได้ตรงไหน นี่ไง มันสตาร์ทไม่ได้ เราต้องล่อแกนนี่ให้
แกนี่อยู่หน้าบ้าน
นี่ตัวมัน
มันไม่ได้ตัวมัน
นี่
เฮ้ยมันไม่อย่าออกจากรถนี่ มันก็เห็นหรอก ตัวแกนี่
มันเดินไปแล้วครับ
ตัวแกนี่น่ากลัว
เดินขึ้นไปดิครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีขังมันรู้ไหมทำไง เดี๋ยวคุณดูไว้ นี่สูตรผม
แต่มันก็คลายได้นะนั่นเฮ้ยมันรีบออกมาทำไม
มันขึ้นไปแล้ว
ออกมาทำไม
เดี๋ยวดูสูตรผม เดี๋ยวคุณรู้เลย นี่ เราจะเปิดประตูนี้ก่อนเข้าใจไหม
ก็รีบเข้าไปในรถ
เปิดประตูนี้ไม่ใช่ แล้วเราก็ โยนของลงมาตรงนี้ แล้วเราก็เข้าไปในรถ นี่มันจะเข้าไปในห้องนั้น เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เข้าไปเลยไอ้แกนี่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว แกนี่เข้าไปแล้ว
เอ้ย
แกนี่เข้าไปแล้วก็
ปิดประตูขังมัน
ล็อกประตูแล้วก็
ประตู
เปิดไอ้นี่ โอ้
ไม่ได้ แกนี่ออกมาไม่ได้อ้าวแกนี่ไม่ตายที
เป็นไร หนูมัน เหยียบกับดักแกนี่
กับดักแกนี่
มันติดบั๊กด้วย โอ้เจ้า
แต่แกนี่มันออกมาไม่ได้
โอ้เจ้า ผมก็เดินไม่ได้
โอ้โหติดกับดักแกนี่ มันต้องรอ
แกนี่มันจะออกมาแล้ว กับดัก ผมต้องทำแบบ รอดแล้ว
รอดแล้วรีบ
ว้าว ว้าว ผมจะรีบไปตรงไหนดี รีบขึ้นบันไดไปดีกว่า ว้ายผมทำของหล่น
มาแล้ว
ผมทำของหล่น ว้าวทุกคน
ทำไมคุณพูดบอกว่า
น่ากลัว
Yeah, boy.
ไป ทุกคนมาดูผมหน่อย ดูซิในตู้มีอะไร
ผมตาม
เฮ้ยผมทำเจกันตก มันมาแล้ว
มันมาระวังมันก้มตาเตียงนะ
มันเห็นไหมเมื่อกี้ เอ้ยมันตี ด่าน
วันที่ 3ครับวันที่ 3และสองตา
ที่สาม ว้า
เพเลย
เอ้ยอย่าแพ้คนดีผมไม่รีบแพ้
เราต้องออกจากบ้านได้เผื่อเราต้องออกจากบ้านแกนี่ได้
เราต้องหากุญแจ แล้วออกจากบ้านนี้ให้ได้
เราต้องออกจากบ้านแกนี่ให้ได้
มันจะเล่นกุญแจแดง
ดูผมก่อนดี ปิดประตูปิดประตูประตูมันอันตราย ถ้าเปิดไว้
เราต้องออกจากบ้านแกนี่เอ้ยเสียงประตูมึงนี่ประตูปิดไม่สนิทที
สนิทแล้ว
แล้วทำไมมันได้ยินเอ้ยประตูพัง
เอาหมัดมันเข้ามาได้ไง
เฮ้ย มันได้ยินเสียงประตูมึงรีบอะไร
ผมไม่รู้
มันได้ยินเสียงประตูมึงรีบอันเละ
เฮ้ยเลือดเต็มหน้าแล้ววันที่สี่แล้ว
มันได้ยินเสียงประตูมึงรีบอันเละผมบอกแล้วปิดไม่สนิทที่
เสนีย
ผมก็ปิดตาก่อนละคนด้วย ผมขอ เต้นก่อนเลยคนนี้ ผมขอไม่ดูก่อน ให้มันรีบให้มันเล่นอยู่คนเดียวก่อน ผมเล่นเกมอันนี้ก่อน แล้วผม เฮ้ยทำไม เอาที่ต่อไปไม่เป็นทุกคน คืออะไร
มันโหลดนั่นหรอ
ตัวอะไรนะชนะตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ อะไรนะ
ผมจะไปยังไงอะทุกคน อามัดครับผมจะไปยังไง
ผมไม่รู้ว่าทุกคนเล่นอยู่ เราจะดูจาก ได้ถ้าถึง10 กดไลค์แล้วก็ถ้าถึง10 กดไลค์เดี๋ยวผมจะ เล่น ผมเล่นเกมแบบ Free Fire Free Fire อะไรแบบนั้นผมหาที่เลย โอ้มัดเรือเต็มเลย
วันที่เท่าไหร่แล้ววังยิบ
วันที่4
แกนี่มาได้เลย
นี่จะออกไปนะ
โอเคโอเค
ผมแก้อย่างนี้ผมที่ก็ได้
ไอ้นี่มันเด้งขึ้นมา
อะไรอะ
ผมจะไปยังไงอะผมไม่มีอุปกรณ์ว้ามันวางกับดัก
อันนี้ไปยังไงอะมีกำดักอยู่
ตรงนี้มันทำอะไรได้ มันต้องมีกุญแจถึงจะเข้าได้ มันต้องไปหากุญแจ
อะไร
ตรงนั้นมันไปไม่ได้มันเป็นพื้นหิน มันจะทำลายกับดักนี้ยังไง
ผมขอไปดู
เฮ้ยแกนี่มา ว้า
ผมขอดูนี่ก่อนแหละมันยิ่งหัวแกนี่ ผม วิธีแก้
วันที่5วันสุดท้าย
วันที่5วันสุดท้ายวันที่5สุดท้ายวันที่ 5
เลือดเต็มหน้าจอ ว้าฮ่าฮ่า
วันที่5 สุดท้าย
ทำไงเดียทุกคน แล้วผมจะไปทางไหนดีอ่ะ
เอาวิธีแก้นี่ ไม่ได้เก็บมันมั่ว
เฮ้ยแกนี่ขึ้นมา
เดี๋ยวมัดแกเดี๋ยวมัดสามออกอะเดี๋ยวมัดเอาแกเอาเลข5ขึ้นมา
แกนี่ขึ้นมา
เอามัดเอา3ลง
ผมต้องหาของแกนี่ก็จะมาแล้ว อันนี้ใช้ทำอะไรได้เก็บไปก่อน ทำของหล่น แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไม่มีกุญแจ เฮ้ยนั่นมันห้องแตงโม เอาตรงนู้นไปได้ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วผมจะขึ้นไปยังไงล่ะ จะขึ้นไปยังไง ช่วยบอกทีเบาตี
ใครควงยังไงทำอะไร
อันนี้ผมก็เก็บมาก่อนไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นนางงามนิดมันเป็นรูปนางนะ
ไม่ผมนั่งก่อนมันยืนไม่ได้ไงตรงนี้มันต้องนั่งเข้ามา ตรงนี้เปิดได้ไหม มันโดนกุญแจล็อกอยู่
ไม่ได้ไม่ คุณลองเอาไขควงมาสิ
น่ากลัวมาก
ผมโดนแกนี่ตีแล้วเฮ้ยก็ไปว่าผมแพ้ เฮ้ยจะโดนแกนี่ทำอะไรวะโดนสับคอแน่ เออ โดนทำอะไรล่ะ
แกนี่
ไม่มีแกนี่
คังมี่
เอาหมัดมาดูดิ
รอดเบอร์
หมัดมา
ไม่ได้
หมัดมาดู
ก็มันตกไง มันตกมันนี่ปะ มันตกไปเดินกับดัก
แพ้ก็ปิดคลิปเลยครับ
มันตกไปเดินกับดักครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์ผมจะ cast The Ghost ให้ดูอีกครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ